มีการแล่นวนมาก่อนรอบหนึ่งไปเลย ทางอยู่บ่ละว่า รถข่อยแฮงบ่แรงนะว่า มา บ่ต้องลองยากดอกอเล็ก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์ โอ้ย อยู่บ่เนาะอเล็กนี่ เพิ่งส่ง ย่านบ่อยู่อยู่แล้วว่า ไปไปไป วนลงไป มาฝุ่นขึ้นมาทางพี้วะ อยู่กับเจ้า PC น้อย 56 ไปยืนทางไหนดีวะ ฝุ่นขึ้นมาทางนี้วะ โอ้ มันต้องหาที่ยืนใหม่เลย ตีเหล็กแล้วแล่นวนมึงเลยเด้ อ๋อ อยู่ทางนี้ละ จังสิเห็นทางรถขึ้นบ่ ใช้เวลาตักนานนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยว เอาจังหวะนั้นเลยติ อ๋อ คือบ่ถอยดากเดียว เอ้า ติงดูไร ไม่ อุ้ย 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 หนีลงเขาหนี อุ้ย เอาเลย เขาพร้อมกันสองคันเลยนี่ เอาสองคันเลย จักตักแล้วบุ สามนั่นบ่ น้องอุ้ยต้องเข้าตรงนี้นี่ ถอยเขาเสียบไปพอดีนี่ ถึงมือสิเหยียดออกบ่ถึงติ เดี๋ยวจะพาไปหาเจ้าคุณปู่อยู่เด้อ เจ้าคุณปู่นี่สงสัยจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วแหละ สงสัยจะไปหาถ่ายคลิปอำลาคุณปู่แล้วแหละ บ่ได้ไปหาหลายหลายมื้อ 3-4 มื้อแล้ว เราติดธุระ ติดธุรกิจ ไปเล่นนำทีมงานอื่น กลัวเพื่อนๆเบื่อกัน ไปถ่ายแต่คุณปู่เลยก็ได้ บ่ได้ไปหาหลายมื้อ ไปมาว่าคุณปู่อาการเจ็บหนัก สงสัยจะได้เข้าห้องผ่าตัด มันก็ตักไว้ก็อันคูโบต้าอยู่เนาะ เห็นปะ สาวใส่ สาวใส่ วิ่งด้วยกันสามคัน เพราะว่าคันเราสิยืน ปกติบ่ต้องดึงลงข้างล่างก็ได้ดอก แต่ว่ารถมันเป็นรถน้อยนะ ต้องดึงลงข้างล่าง มันจะได้ตักไวๆหน่อย คันจอดเทิงๆก็ขึ้นสุดลงสุดเปลืองน้ำมัน หม่องวนก็บ่กว้างดอก แคบๆ เดี๋ยวรอลุ้นกัน ตีเล็กจะขึ้นได้หรือเปล่า ก็แล่นยำทางรอบหนึ่งแล้วมั้งหั่น เพราะคันมันรถใหญ่ใส่หลายปานนี่ คือสิเบิ่นไวเนาะพี่น้องนะ ใส่ซ้ำบันรถน้อยตักซะอยู่นี่ คัน 10 ตัก 200 นี่บ่จักบ่สิใส่เลย บ่ว่างเลยแหละ ใส่ฮอดหัวเก๋งไป ใส่ฮอดนี่เบาะคนนั่งข้างพุ่นแหล้ว ใส่ฮอดถุงเสื้อคนขับพร้อมผู้ใดบุ มันใส่หลายปานนี่ ใส่หลายตักนะ เฮ็ดหย่อนดากหลายเถอะลูกพี่บ่ใส่มาทางไหนนี่ มันดำง่ายติ พอแล้วติ มาเรียกมา มันใส่ไปทางดากหลายเถอะลูกพี่มันดีบ่ถึงติมือ มาเรียกมา175เทอร์โบ บ่มีเทอร์โบดอก คันเร่งไฟฟ้า เย็บเย็บมาเรียกเย็บ เย็บมาเรียกเย็บ กูละมันจะเบิดใจทั้งกูละ โอ้ยผ่าน ผ่าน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 แต่บ่รู้ว่าสิผ่านจักรอบนะ ไอ้เจ้าล้อตัวไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พุ่นจะรถบริษัทพุ่นมันบ่มีแรง คันนี้มาถ่ายปีกายยังดีๆเด้ปีนี้กลับขึ้นมานี่อาการ น้ำมันน้ำแห้งน้ำแห้งไปเทื่อนึงนะถ้าป๋าเรายืนซ่อง น้ำแห้งแล้วก็เครื่องร้อน อาการเครื่องร้อนที่ไปเช็คปั๊มเขาก็มา มีแอร์ไฟฟ้าให้ด้วยเด้ ตั้งเขาเยาะอยู่หุ่น รถเอามาปีไก่นี่รถเอามาปีไก่นี่ ปีที่สองนี่ แต่คนขับไม่ดี เติมแต่ดีกรีตัวเองน้ำไม่เติม มันก็เลยเครื่องร้อน มันก็เลยน้ำแห้ง แบบ สายจวดครับนะบนจวดบนจวดอะไรนี่เรียก จวดแต่เหล่านะ เลยลืมข้าวว่าเติมน้ำว่าน้ำเบิดเราเติมเพราะเราเติมดูเราเติมแต่เจ้าของดูฝดนะ ก็คือว่าเราเติมแล้วน้ำแมคโครก็ได้แล้วว่า มันก็เลยอาการขึ้นมาของหม้อน้ำแห้งแล้วก็ได้ผ่าเครื่องเอาไปผ่าเครื่องแล้ว ผ่าเครื่องกลับขึ้นมาเอามาใส่ ว่าบ่จบเอาปั๊มไปเช็คอีก เอาปั๊มไปเช็คกลับมาว่ามีความร้อน ฟอร์ดบัดนี้ ฟอร์ดมาเฮ็ดหยัง โอ้เสียงคือโหดเสียงคือเร้าใจแต่ว่า เราไปดันดินเด้ ไม่เฮ็ดหยัง เราเขาเฮ็ดทางให้ดีแล้วเด้ป๋าเขาเฮ็ดให้ดีแล้วเด้ทางไปเฮ็ดหยัง เอาเบิ่งเขาเบิ่งแมคโครหรือเบิ่งฟอร์ดดีเอาเบิ่งฟอร์ดเนาะ นี่เบิ่งฟอร์ด เอาดู เอาดูป๋าเอาดู รูปดีๆแล้วว่า โอ้ ควนไหม คือได้ใจแท้ว่าควนไหม มันไปดันดินให้ฟังเลยนะ ปลายเสียงท่อคือเป็นตาดังดีแท้ว่า เดี๋ยวนี้ต้องดันกองดินเนาะ เสียงเพราะอยู่เด้ เสียงฟอร์ดนี่ เบ้าเดียวเด้อพี่น้อง ฟอร์ด แต่ว่าควนนี่ให้ก็สุมปลา คุณนะ มาอุ้ยมา มาอุ้ยมา จวดมาเลย ตีโค้งไกลให้จวดมาเลย โอ้ เหยียบ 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 บ่เหยียบบ่ได้เด้ ว่ามันเป็นหนืดอยู่ปลายบ่อนะ ปลายทางขึ้นนะ เป็นหนืดอยู่หั่น เกือบหมด เดี๋ยวมาดูทีเด็ด ทีเด็ด ทีเด็ดรถบริษัทนี่ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ขึ้นเบิด ว่าไงลูกพี่ เดี๋ยวเขาจะโซกันก่อน มาแล้ว รถบริษัทมาแล้ว เออ จอดท่านั่นละ ตัวแรง ตัวแรง แรงสิแรงแต่ท่อบ่ คือแรงเบิดคัน นับเลย เราใส่จักโป อันนี้โปสอง โปสอง โปสอง สองโป เดี๋ยวสิ เราเทบ่ไกลเด้ เราเทนี่ใกล้ๆ นี่ รถบริษัทเนาะต้องเทหน้างาน รถไทบ้านต้องเทพุ้น บ่อนปากบ่อดอก เททางโค้ง ที่ของแกเองคือเก่าหั่นล่ะ เอา ลืมนับล่ะ โปที่สี่แม่นบ่ สี่หรือห้า แล้วก็อุ้มอยู่เด้ บ่ได้ว่าบ่อุ้มเด้ เราอุ้มอยู่เด้ รถน้อยๆ กัน แล้วก็อุ้มได้หลายเด้ แล้วก็อุ้มของเราอยู่ ห้าแล้วเนาะ เออ นับหกไปเลย เอาหก หกโปนี่เด้อ เอาเจ็ด รถบริษัทใส่จัก 15 โปนี่ เจ็ด เขาก็ได้เต็มดาก แปด อันนี้เด้อ เห็นบ่ ข่อยนับผิดหรือหมู่เจ้านับถืก หมู่ข่อยคือจะหมู่นับถืก ข่อยนับผิดบ่ อันนี้เก้า แต่เก่าเราใส่ประมาณ 15 โปนะ เก้าแล้วเด้อ อันนี้ที่ 10 11 ปาโนด เอารถมาใส่ เอารถมาใส่ เอารถมา เอารถมา 11 อันนี้ 12 อันนี้ 13 ประมาณ 10 นาทีนี่ประมาณได้สามคัน 13 บ่ 13 หรือ 14 เอา 13 ก็ได้ ประมาณ 15 ตักแล้วใส่นะ อันนี้ 14 เสียงนิ่มดีเด้ สี่ อันนี้ 15 เอาไว้ อันนี้ 16 มีแถม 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 แถมเกิดได้ใกล้ๆ ตรงนี้ ปากบ่อนี่ใกล้ๆ นี่ นะ 16 หรือ 17 ไอ้วะ นะ โอ้ เสียงไหม เสียงโหดดีเด้ ว่า เหยียบไป เหยียบ เหยียบ โอ้ ลั่นบ่อเลยว่ะ เอาไปมา เอาไปมา โอ้ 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 เกือบเบิด <laughs> เกือบเบิด เกือบเบิด เกือบใจขาดนะพี่น้องนะ รอด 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 คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ กับทีมงานป๋าคิด คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ คลิปนี้สวัสดีครับ